เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้อดีตรถหรูโฉมผู้นำครับเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวท็อปสวยกริ๊บเลยตามรูปนี่เลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดี แม็กหล่อยางดอกหนา สีสันสวยเงางามมาก เป็นแคมรี่โฉมผู้นำปี ศูนย์สาม สองจุดสี่ คิว ครับ เบรก เอ บี เอส มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วย แอร์แบ็ก สี่ใบ ไมล์เรืองแสง สามสีครับ ไมล์สามสี ม่านหลังไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้า เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี สมบูรณ์ใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน กับราคาสุดคุ้มครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่ามาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ เบาะปรับไฟฟ้า แผงสวิตช์ แผงคอนโซลตัดลายไม้ สวยหรูสไตล์ วี ไอ พี สวยๆครับ เกียร์ไม่หลุด เกียร์ดี เข้านิ่ม เข้าครบ แอร์เย็น เพลงเพราะ บอดี้สวย ไม่มีชนหนัก ช่วงล่างยังดีครับ แน่นนุ่ม แม็กหล่อๆ ยางดอกดี ใช้ได้อีกยาว กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่แก๊ส พร้อมใช้ได้เลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เกินคุ้ม พิกัดดูรถอยู่ไทรน้อย นนทบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ สนใจติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ